รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน 40 ปีปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต 33 ปีบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต กว่า 60 ปีของการเป็นพันธมิตรคู่สังคมไทย เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เราเชื่อว่าทุกความฝันต้องใช้พลัง ปตท.สผ.จึงมุ่งมั่นค้นหาพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลุกฟ้าท้าทาย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
เบื้องหลังทะเลที่ยั่งยืน คือพลังของคนที่ปกป้องและฟื้นฟูธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไป ที่เชฟรอน เราเชื่อในพลังของความร่วมมือของทุกภาคส่วนในสังคม เพราะเราทุกคนคือพลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลง เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับดิฉันดลดีชัยสมบัตินะคะวันนี้เจอกันนะคะ วันอังคาร 13 นาฬิกานะ เราก็ไลฟ์สดผ่าน Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็เราเอาไปลงใน YouTube Channel ของ Energy Time Online ด้วยนะคะ ก็สามารถดูสดกันได้หรือว่าติดตามย้อนหลังกันได้นะคะ เรื่องราวข่าวสารทางด้านพลังงานดีๆ สัปดาห์นี้ มีเรื่องฮอตๆอยู่ 2-3 เรื่อง แน่นอนเรื่องไฟฟ้า เรื่องค่าไฟฟ้าเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เรื่องไฟฟ้าต้องบอกว่าประเด็นก็อยู่ที่เรื่องของ การเปิดรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนจากภาครัฐนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมีการประกาศเปิดไป2รอบ รอบแรกเนี่ยประมาณ 5,200 เมกะวัตต์ อันนั้นเสร็จสิ้นจบไปเรียบร้อยแล้วเนาะได้รับคัดเลือกแล้ว แล้วก็มีการทยอยลงนาม สัญญาซื้อขายไฟฟ้าไปเกือบหมดแล้วล่ะ น่าจะหมดแล้วล่ะนะ แล้วก็ อีกรอบหนึ่งคือรอบที่2 เปิดรับซื้อไฟฟ้าเป็น2ช่วงนะคะ รวมทั้งหมด 3,600 เมกะวัตต์ เปิดช่วงแรกเนี่ย 2,180 เมกะวัตต์ ส่วนอีก 1,500 เมกะวัตต์ที่เหลือเนี่ยยังไม่ได้เปิด เนื่องจากว่ามันมีประเด็นนะคะ ก็มีประเด็น ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ เรื่องที่แบบมีคนบอกว่าการรับซื้อ2งวดเนี่ยมันไม่โปร่งใสแล้วรัฐบาลยังไปเดินหน้าเซ็นสัญญาซื้อขายไฟฟ้าอีกนะคะ ซึ่งรอบแรกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ แก้ไขลำบากมาก เพราะส่วนใหญ่โครงการนี้ก็จะลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าไปเกือบหมดละ แต่ว่ารอบที่2เนี่ย คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเนี่ยเขามีมติชะลอเรื่องของการลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าไปก่อน แต่ทีนี้เนี่ย พอชะลอปุ๊บเนี่ย ทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.เนี่ยก็ต้องออกประกาศ ว่าเอ๊ะมันต้องเลื่อนการลงนามซื้อขายไฟฟ้าหรือว่า PPA เนี่ยออกไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้เป็นไปตามมติคสช.ในการที่จะแบบให้มันเจรจากับโครงการที่ผ่านการคัดเลือกนะคะ ผ่านการคัดเลือก ให้ลดราคาค่าไฟฟ้าลงมาเนื่องจากในรอบนี้ มันเป็นการคือไม่ได้ประมูลแข่งขันด้านราคาแต่เป็นการเลือกจาก โครงการที่เข้าร่วมประมูลในรอบแรกในรอบ 5,200 เมกะวัตต์ แล้วไม่ได้รับคัดเลือกแต่ว่าเหมือนกับมีคะแนนลดหลั่นลงไปแต่ว่าผ่านเกณฑ์แบบด้านเทคนิคผ่านเกณฑ์คุณสมบัติที่กกพ.เขา กำหนดไว้ในการรับซื้อไฟฟ้าเนี่ยผ่านเกณฑ์หมด นั้นเขาก็เลื่อนโครงการขึ้นมา ก็ได้ไปหลายกลุ่มอยู่นะคะ ทีนี้ตรงนั้นนะเขาก็มองว่าเอ้ยพอมันไม่มีการประมูลใช่ไหมพอไม่มีการประมูลมันก็ ทำให้ประชาชนเสียผลประโยชน์ประชาชนอาจจะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าแพงอะไรเงี้ย เพราะว่า <coughs> คือ มันเป็นค่าไฟฟ้าที่เสนอมาตั้งแต่รอบแรกไงแต่มันเป็นการเลื่อนโครงการเข้ามาขึ้นมาใช่ไหม ก็มีคนมองว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยแบบถ้าเปิดประมูลใหม่เนี่ย ราคาค่าไฟมันอาจจะลดกว่านี้ไงเพราะนั้นนี่ก็เป็น ที่มาที่ไปใช่ไหมแล้ว ก็มีฝ่ายค้านอะไรเงี้ยเขาก็ พยายามที่จะติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดเนาะแล้วล่าสุดเนี่ยมีการ ตั้ง กระทู้เขาเรียกว่าตั้งกระทู้ถามสด ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับเรื่องของ แนวทางการ ลดค่าไฟฟ้าแล้วก็การรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ซึ่ง ฝ่ายค้านเนี่ย ก็ มาแน่นอนพรรคประชาชนนะคะพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็ เกาะติดเรื่องนี้มาโดยตลอดเลยแต่ว่าคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ย ก็ตอบนะบอกว่าคือชี้แจงนะว่า เรื่องของการรับซื้อไฟฟ้าทั้งสองรอบเนี่ย มันไม่ได้เกิดจาก รัฐบาลชุดปัจจุบัน นะ แต่ว่า รัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยกำลังเข้ามาแก้ปัญหาต่างๆนะ แต่ทีนี้เนี่ย ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าอำนาจต่างๆของกปช.เนี่ย ซึ่งแม้จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแต่ก็ต้องอาศัยมติแล้วก็ความเห็นจากคณะกรรมการในที่ประชุมนะซึ่งก็จะมีหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้าร่วมด้วยรวมทั้งตัวแทนจากคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ให้ความเห็นในเชิงกฎหมายแล้วเมื่อมีที่ประชุมเนี่ยมีมติแล้วเนี่ยก็ต้องดำเนินการตามมตินะ แต่ว่า คือรัฐบาลเนี่ยเขาก็ได้ออกมติกปช.ให้ชะลอการลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าใช่ไหม แล้วก็อย่างที่บอกสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปเจรจาปรับลด การรับซื้อไฟฟ้าดังกล่าวโดยใช้ราคาล่าสุดของ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.เนี่ยเป็นฐานอ้างอิงในการเจรจา แล้วก็ ซึ่ง มาถึงณวันนี้ทั้ง3การไฟฟ้าเนี่ยยังไม่ได้มีการลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเลยเพราะว่าต้องปฏิบัติตามมติกปช.นะ แต่ทีนี้ฝ่ายค้านก็บอกว่าเอ้ยถ้ารัฐบาลไม่ทำอะไรในเรื่องนี้เดี๋ยวจะไปยื่นปปช.นะ ยื่น ให้ตรวจสอบเรื่องของการทุจริต คุณพีระพันธุ์บอกว่า ยินดีสนับสนุนในทุกขั้นตอนเลย พร้อมที่จะให้ข้อมูลทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ความจริง จะได้ยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้เห็นแก่นายทุนหรือว่าทำให้ประชาชนเสียผลประโยชน์แล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ตนเนี่ยในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนี่ พยายามแก้ปัญหามาตลอดเลยนะคะ ส่วนประเด็นเรื่องการรับซื้อไฟฟ้าจากภาคประชาชนแล้วก็มาตรการส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อที่จะลดค่าไฟฟ้าให้ประชาชนเนี่ยตอนนี้การดำเนินการทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศนะหรือ PDP ซึ่งตอนนี้ จะมีการจัดตั้งคณะกรรมการจะทำแผน PDP ชุดใหม่นะเพื่อให้ความสำคัญกับการใช้พลังงานสะอาดในอันดับแรกเลยนะคะ วันนี้ มันก็มีหลายอย่างนะในเรื่องของพลังงานสะอาดก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าคณะกรรมการจะทำแผน PDP เนี่ย มันจะเริ่มได้เมื่อไหร่ แล้วก็ PDP มันจะคลอดเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวต้องมาดูว่า พอเน้นเรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ยจะเหลือก๊าซในการผลิตไฟฟ้าเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ คือ คุณพีระพันธุ์เองเนี่ยแกก็มีนโยบายใช่ไหมอยากให้แบบ ชุมชนประชาชนเนี่ยผลิตไฟฟ้าเองได้ เพื่อที่จะแบบมีรายได้หรือว่ามีไฟฟ้าใช้เองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้ก็ต้องรอดูว่า <laughs> แต่แบบ PDP นี่ก็ค้างเติ่งนานมากแล้วนะ ก็ไม่ออกสักทีนะคะก็รอกันต่อไป ส่วน เรื่อง ค่าไฟฟ้า ก่อนหน้านี้คุณพีระพันธุ์เนี่ยออกมาแย้มข่าวดี บอกว่าค่าไฟฟ้างวดเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมปีนี้ น่าจะต่ำกว่า3บาท98สตางค์ต่อหน่วย ตอนนั้นก็มีตัวเลขออกมาว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก3บาท95สตางค์ต่อหน่วย แต่ว่าทางกกพ.เขาก็มีการประชุมกันนะคะโดยคุณพูนพัฒน์ลีสมบัติไพบูลย์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ย ก็บอกว่า กกพ.เนี่ยได้มีการพิจารณาข้อเสนอ การปรับค่าไฟฟ้าตามสูตรการปรับอัตราค่าไฟฟ้า ผันแปรหรือว่าค่า FT ของงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคมปี 2568 คือกฟผ.เนี่ยเขาเสนอมานะครั้งแรกเสนอมาเนี่ย3บาท98สตางค์ต่อหน่วย โดยคืนเงินค่าภาระต้นทุนคงค้างเนี่ยให้กฟผ.เนี่ย 7,072 ล้านบาท แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยกฟผ.ก็ไปหารือกับทางกระทรวงพลังงานแล้วก็เสนอกันมาใหม่ ขอปรับลดอัตราค่าไฟฟ้าเป็น3บาท95สตางค์ต่อหน่วย โดยให้กฟผ.เนี่ยนำเงินจากการเรียกคืนผลประโยชน์ส่วนเกินที่อยู่กับกฟผ.หรือว่า clawback เนี่ยที่เคยใช้ในงวดก่อนเนี่ย เอามาลดค่าไฟฟ้า ให้เอามาใช้เนี่ย 4,900 ล้านบาทใช่ไหม ทีนี้ กกพ.ก็ไปพิจารณาดูนะว่า <coughs> ไปพิจารณาดูว่า คือไอ้ยอดเงิน clawback ทั้งหมดเนี่ย ที่เหลืออยู่มันมีทั้งที่กฟผ.กฟผ.แล้วก็กฟน.ด้วยที่กฟผ.เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 4,955 ล้านบาท ส่วนที่ อยู่กับกฟผ.กับกฟน.เนี่ยมีอีกส่วนหนึ่งรวมๆกันแล้วเนี่ยเป็น 7,927 ล้านบาท แต่ทีนี้กกพ.ก็มองว่าโอ้ถ้าเอาเงิน clawback ในส่วนของกฟผ.มันหมดเลยใช้ในงวดนี้ 4,900 ล้านเกิดว่าในอนาคตเนี่ย มันมีวิกฤตเรื่องเชื้อเพลิงหรือวิกฤตเรื่องอะไรมาอีกทำให้ต้นทุนค่าไฟแพงมันจะไม่มีเงิน เหลือ ไปช่วยรักษาเสถียรภาพค่าไฟในอนาคตนะ ก็เลยบอกว่าอ่ะเอาแค่ 1,640 ล้านบาทละกัน มาลดค่าไฟฟ้าให้ประชาชน อันนี้ก็จะลดได้เป็น ประมาณสัก4สตางค์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเท่ากับว่า ปรับลดค่าไฟจากงวดปัจจุบันเนี่ย3.98 บาทเนี่ยเหลือ3.94 บาท ต่อหน่วยนะคะ ก็ถือว่ามันก็ลดลงไปอะเนาะอีก4สตางค์4สตางค์เนี่ยถ้าใช้ไฟเยอะๆเนี่ยเยอะมากเลยนะอย่ามองว่าแบบลดเป็นสตางค์เนี่ย แล้วได้น้อยนะ มันก็เลยถือเป็นข่าวดีเนาะของคนไทยนะคะ ทีนี้มาดูอีกเรื่องนึงนะคะ เป็นเรื่องของ ความร่วมมือระหว่างบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนเนาะ แล้วก็ บริษัท ลูกของเขาคือบริษัท PELNG จำกัดหรือว่า ตัวย่อเขาก็คือ PELNG นั่นแหละ ซึ่งมันเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง PTT LNG นะกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เนี่ย ก็มีการ ลงนามนะ ใน สัญญาความร่วมมือโครงการใช้ประโยชน์จากพลังงานความเย็นของก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG เนี่ยสำหรับโรงผลิตโอเลฟินของ GC นะคะ ซึ่ง คุณทศพรบุญยพิพัฒน์ผู้จัดการใหญ่ของบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC เนี่ยก็บอกว่า คือโครงการเนี้ย มัน ตั้งอยู่ที่บริเวณสถานี LNG มาบตาพุดแห่งที่2ที่บ้านหนองแฟบจังหวัดระยองใช่ไหม ก็จะเป็นการส่งพลังงานความเย็นจาก LNG ผ่านสารตัวกลางไปยังโรงงานผลิตโอเลฟินของ GC ซึ่งคาดว่าจะเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ภายในปี 2570 นะคะ แล้วโครงการนี้จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยได้มากกว่า 60,000 ตันต่อปีทีเดียว ในขณะที่คุณนรินทร์ เผ่าวานิชประธานกรรมการของบริษัท PELNG จำกัด หรือตอนนี้เนี่ยก็เป็น รักษาการนะคะ เป็นรักษาการผู้ว่าการกฟผ.ด้วยนะคะ เพราะว่า ผู้ว่าการกฟผ.คนเก่าเนี่ยคุณเทพรัตน์เทพิทักษ์เนี่ยหมดวาระไปแล้ว แล้วก็คุณนรินทร์เนี่ยก็ได้รับเลือกจากคณะกรรมการกฟผ.แล้ว แต่ว่าอยู่ระหว่างขั้นตอนการนำเสนอนะเข้าคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ คุณนรินทร์บอกว่า คือ การลงนามสัญญาโครงการระหว่างโครงการนี้ระหว่าง GC กับ PELNG เนี่ย คือมันจะเอาโครงการมันเป็นโครงการที่ใช้พลังงานความเย็นจาก LNG มาลดต้นทุนในกระบวนการผลิตใช่ไหม แล้วก็เป็นการใช้ทรัพยากร อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะอันนั้นน่ะ ก็เลยเชื่อมั่นว่า เนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ตอบสนองเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ของประเทศต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนแถลงผลประกอบการไตรมาส 2 ออกมาแล้วนะคะ ก็ ใช้คำว่าอะไรล่ะ ทรงๆทรงๆนะ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่มาก นะ ทีนี้ คุณธรรมศักดิ์เศรษฐอุดมกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือว่า SCG เนี่ย เขาพูดถึง เรื่องโครงการ Petrochemical Complex ในเวียดนาม บอกว่าตัดสินใจละ กลุ่ม SCG เนี่ยตัดสินใจละจะให้บริษัท SCG Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า SCGC เนี่ย กลับมาเดินเครื่อง ลง โครงการนี้ ในปลายเดือนสิงหาก็คือปลายเดือนนี้ คือคุณธรรมศักดิ์บอกว่าสู้ ต้องสู้ละ เพราะว่าตอนนี้ตลาดปิโตรเคมีเนี่ยมันเริ่มกระเตื้องขึ้นในไตรมาส 2 แม้ว่า มันยังไม่เห็นไซเคิล ว่าเอ๊ะมันเป็นขาขึ้นแต่ว่ามันดีขึ้นมานิดนึง ทั้งที่ มันมีกำลังการผลิตใหม่จากประเทศจีนเนี่ยเข้ามาต่อเนื่องเลยนะเปิดจีนเนี่ยเปิดโรงงานปิโตรเคมีใหม่มีกำลังการผลิตขึ้นมา แต่ว่าความต้องการใช้แล้วความต้องการใช้เนี่ยก็ยังไม่เพิ่มขึ้นมากด้วย นะแต่ว่ามันดันมีโรงงานปิโตรเคมีที่ แข่งขันต้นทุนไม่ไหวไงแล้วก็ปิดไปหลายโรงงานละ เพราะฉะนั้นน่ะตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้กำลังการผลิตใหม่ที่เข้ามาไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะคะ แล้วเรื่องของการประกาศอัตราภาษี ของสหรัฐเนี่ยกับประเทศทั่วโลกเนี่ย <laughs> มันเขาเรียกว่ามันเป็น big impact มากนะซึ่งประเทศไทยก็ได้รับข่าวดีไปละ ได้ภาษี 19% นะคะจากเดิมที่จะโดนไป 36% ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยของผู้ส่งออกนะคะ คือไอ้การประกาศอัตราภาษีของสหรัฐเนี่ยมันส่งผลให้ราคาพลังงานทั่วโลกเนี่ยลดลง แล้วก็ราคาวัตถุดิบปิโตรเคมีเนี่ยลดลงมากกว่าราคาผลิตภัณฑ์ที่ลดลง คือสเปรดดีนะคะ แล้วทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ตัว petrochemical complex ที่เวียดนามของ SCGC เนี่ย คือเขาได้มีการลงทุนเพิ่ม ไปหลายอย่างก็คือหนึ่งเลยไปเซ็นสัญญาซื้อ วัตถุดิบคืออีเทนที่มีราคาถูกแล้วก็มีความมั่นคงมากจากสหรัฐอเมริกามาใช้เป็นวัตถุดิบเขาเรียกว่ามันสร้างความยืดหยุ่นในโครงการจากเดิมที่มันใช้แนปท่าใช่ไหมซึ่งแนปท่ามันก็จะสวิงตามราคาน้ำมันและช่วงที่ผ่านมา มันมีเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่มันมีการสู้รบในหลายพื้นที่มากราคาน้ำมันก็ขึ้นไปสูงต้นทุนมันก็สูงนะคะ นี่ ก็ไปเซ็นอีเทนมาแล้วก็ไปเซ็นสัญญาเรือขนส่งอีเทนนะ เลยแบบรับประกันความมั่นคงว่าซื้ออีเทนแล้วมีเรือขนส่งอีเทนแน่นอนนะคะ แล้วก็ ยังมีการปรับ อะไรหลายๆอย่างเลยในโครงการนี้นะ ทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันลดลง ก็เลยตัดสินใจว่ากลับมาเดินเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วประกอบกับคือในเวียดนามเนี่ยเป็นตลาดใหญ่ คือคุณธรรมศักดิ์บอกว่าถ้าเวียดนามโตแค่แบบเปอร์เซ็นต์หรือ 2% เนี่ยถือแบบเปอร์เซ็นต์ 2% นี่หมายถึงว่าอัตราเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะถ้าโตแค่เปอร์เซ็นต์ 2% เนี่ยโอ้โหจะถือว่าเป็น จะเติบโตเยอะในภูมิภาคนี้นะคะเพราะฉะนั้น ตัวโครงการเนี้ย ก็ จะขายในเวียดนามเป็นหลักมันก็ต้องสู้ คือปิดไว้มันก็เหมือนลงทุนสูญเปล่าอะเนาะอันนี้พอเริ่มเห็นว่าอ่ะมีช่วงที่น่าจะพอแข่งขันได้ก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเปิดโรงงานแล้วเดี๋ยวปลายเดือนนี้เนาะรอดูวันที่แน่นอนอีกทีนะคะ อ่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานใน รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่น่าสนใจนะคะวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะคะทุกช่องทางของ Energy Time Online www.energytimeonline.com www.thainews-online.com Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram Podcast TikTok แล้วก็ X ด้วยนะคะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เบื้องหลังทะเลที่ยั่งยืน คือพลังของคนที่ปกป้องและฟื้นฟูธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไป ที่เชฟรอน เราเชื่อในพลังของความร่วมมือของทุกภาคส่วนในสังคม เพราะเราทุกคนคือพลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลง เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
เราเชื่อว่าทุกความฝันต้องใช้พลัง ปตท.สผ.จึงมุ่งมั่นค้นหาพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลุกฟ้า เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
40 ปีปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน 40 ปีปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต 33 ปีบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต กว่า 60 ปีของการเป็นพันธมิตรคู่สังคมไทย เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน